สวัสดีครับพี่น้อง ผมมาออกจากบ้าน เอาเครื่องตัดหญ้าไปซ่อมพี่น้อง ตอนซ่อมบ่ได้ถ่ายเบิ่ง พ่อเป็นผู้ซ่อม พ่อก็คุณตานี่ล่ะ อายุ 82 ปี ซ่อมเครื่องตัดหญ้า เลยได้น้ำมาสองถัง สองตัวนี้หัวแต่สิเข้ามาพี่น้องนี่ ตายเข้ามาแต่ไสบ่ เมื่อคืนว่ามากิน นี่ ต้มขาไก่ให้กินกับข้าวเจ้า หุงข้าวเจ้าไว้พอดี สองตัวเบิดหม้อหนึ่ง นี่พี่น้อง กำลังกินอยู่ กินแล้วสิลักหนีบ่น้อเนาะ สิไปหาผู้สาวว่ากินแล้ว นี่ แต่ว่าตัวนี้เก็บขามา ตัวนี้ ตัวไอ้โอเลี้ยงดำๆ ก็เก็บคือกัน ไปเยี่ยมผู้สาวเด้บุ เมื่อคืนนี่ มื้อนี้ก็แดดก็ฮ้อนคือเก่าเลยพี่น้อง ก็สิเริ่มต้นจากใต้ต้นพะยูงนะ ต้นพะยูงใต้เลย ยางไป ยางบ่ทันได้เก็บดอกพี่น้อง ยางว่าบักนาวเก่า สิไป มื้อนี้สิเฮ็ดแปลงเห็ดเฟียงพี่น้อง